ขอบคุณเสียงปรบมือหลายๆเด้อค่ะ มื่อนี้ก็ดีใจนะคะพี่น้องขอบคุณโอกาสขอบคุณความรักความแพงนะคะ ขอบคุณความรักความแพงเด้อค่ะพี่น้องดีใจหลายมาแต่ฟังเล่าวสวรรค์เขตฝากคำลาลำละครไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแม่เด้อจ้า โดย มื่อนี้ก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากนะคะพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ ฝากเป็นลูกในบ้านวานในสวนน้ำในเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่สุขสุขคนนำกันละกันนะคะ ดีใจและก็ตื่นเต้นหลายพี่น้อง ชีวิตหมอลำลำบากแน่ก็อดพี่น้องเพื่อความหักแห้งพ่อพ่อแม่กับบ่ทิมบ่ปานะคะหนูก็ดีใจขอบคุณโอกาสพี่น้องชาวไทยสุขุสุขคนขอบคุณบ้านหักพลังบวกบ้านหักเป็ดน้อยบ้านหักเลือดสำราญลองโคงนะคะขอบคุณโอกาสจากพี่น้องชาวไทยพ่อหักแม่หักทางยูเอนะคะพี่น้องดีใจหลายพี่น้อง ด้วยความพันที่ ฝ่าฟันอุปสรรคพี่น้อง กระสันก็คือสิบ่มีโอกาสได้มายืนลองล่ำนะคะพี่น้องแต่ก่อนหลากะ เป็น พี่เลี้ยงเด็กน้อยเป็นแม่บ้านขอบคุณโอกาสหลายๆเด้อค่ะที่ประสานความฝันให้อีหลาคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนโสดลำโพงทางซ้ายนี่ค่ะ พี่น้อง ลำโพงทางขวาโสดอยู่บ่ ฝากเป็นลูกไผ่ทางฝั่งไทยเด้อจ้า แต่ตอนนี้ขอสั่งพันก่อนพี่น้องเพราะว่าทุกข์ลำบากมาหลายแล้วนะคะ เป็นพี่เลี้ยงเด็กน้อยก็เป็นมาแล้วต่อไปนี้สิขอเป็นหมอลำในเด้อจ้าฝากอีลาแน่ค่ะ ขอบคุณมาไล่นำใจนะคะจากคุณพ่อแม่พี่น้องท่านยูเอนะคะ และก็บ้านฮักเป็ดน้อยน้ำกันและกันนะคะ
สวยเลยครับพร้อมหมดเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ลุงเต้ไปลุงเต้ลุงเต้รอด
ขอบคุณความรักความแพงนะคะที่บททิมปานะคะพี่น้องชาวไทยสุขุสุขคนน้ำกันและกัน ดีใจหลายหลายพี่น้องได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามนะคะ ขอบคุณเสียงตบมือเด้อค่ะ
ลุกขึ้นร้องเพลงม่วนๆให้พี่น้องฟังนี่
ยังอีกสี่ผลงานเพลงนะคะพี่น้อง ขอเสียงคนโสดที่มักม่วนแน่
สวัสดีจักรอบหนึ่งครับให้กับน้องคำลาลำละครนะครับ เป็นที่ไหนแน่ได้มาเยี่ยมเยือนเวทีเสียงอีสานอีกเทือนะ
ดีใจและก็ตื่นเต้นหลายหลาย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ได้มาพบพ้อพี่น้องชาวไทยนะคะขอบคุณโอกาสจากพ่อพ่อแม่แม่เด้อค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องคำล่านะครับให้น้องคำลาฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามนะครับ กับพี่น้องสารคามเฮาน้ำแน่
โดยก็ขอบคุณนะคะพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะ อันดับแรกก็ลาก็ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามถ้าบ่มีคำว่าสารคามนี่คือสิบ่มีอีหลายืนอยู่เทิงเวทีนี้
ครับจุดเริ่มต้นมาจากสารคามแมนบอ
โดย
ครับสุดๆนะครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องชาวไทยสุขุทุกคนนะคะที่อุ้มสู้อีหลานะคะ จากที่เลี้ยงเด็กน้อยแม่บ้านก็มีโอกาสได้มาสร้างฝันตามความฝันเจ้าของก็คืออยากฝึกร้องฝึกรำเป็นหมอลำนะ
ครับ ครับ ครับ
จนมีซิงเกิลเกิดโกนะคะ กับผลงานเพลงกอดใจเฮลาแน่นะคะ
อ่า
ฝากไปนั่งกันเลยกันเด้อติดตามทั้งสองทาง YouTube ลารับละคร Official นะคะ
ครับแล้วก็สิมีซิงเกิลใหม่พร้อม
โดยกับผลงานเพลง
ครับ
อยากกอดผัวเขา
นั่นแล้วบอกเป็นผู้ใดแน่นอนนี่เนาะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
เอ้ย นะครับ
เป็นแค่ซิงเกิลซื่อค่ะพี่น้องคิดซื่อๆแต่กอดอีหลีบ่ได้เพิ่นว่าขนาดผู้เฒ่าซื่อๆเพิ่นก็ยังห่วง
ครับ แฟนว่า
ค่ะ
นะครับผมฝากในเด้อพี่น้องเด้อนะครับซิงเกิลใหม่แล้วก็รวมไปถึง
ฝากไปนำกันแล้วกันนะคะ
ช่องทางการติดตามนะครับน้องคำลานะครับก่อนเอาอีหลาในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีอีกจักรอบหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องคำล่าลำละครนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พลังบวกครับกับโปรเจกต์ดีๆในครั้งนี้ ขอบคุณไลฟ์สดอินดี้สมัยครับทีมงานเสียงอีสานขอฝากนางเอกหน่อยไว้ในอ้อมใจพี่น้องน้ำแนงกันแล้วกันครับ